สวัสดีครับ โหราศาสตร์จัดง่าย by ชุติเดชโหราศาสตร์ครับ โดยกระผมอาจารย์นพครับ ต่อที่เลขศาสตร์ครับ คู่เลข 2772 เป็นเลขไม่เหมาะนะ เป็นเลขอันตรายครับ ไม่เหมาะ เลขที่ทำให้ความรักแล้วก็การเงินมีปัญหานะครับ มีที่มาที่ไปจากวิชาโหราศาสตร์และเลขศาสตร์ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับ ดาวจันทร์ครับเลข 2 เป็นตัวแทนของราชินีดวงดาวครับ เรื่องของการเงินมีเสน่ห์ มาเจอกับดาวศุกร์ครับ ดาวแห่งบาปเคราะห์ใหญ่นะเลข 7 ดาวเสาร์นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ ดาวเสาร์เป็นเรื่องของความคิดความวิตกจริตคิดกังวลมาเจอกันเป็น คู่ศัตรูกันด้วยนะครับ จะส่งผลให้เลขนี้นะครับ เป็นเลขที่ผู้ใช้เนี่ยจะมีปัญหา เรื่องของความรักครับ ความรักแบบวิตกกังวลนะแล้วก็การเงินด้วยนะครับ เรื่องของการงานดูที่การงานก่อนนะครับ การงานมักจะมีความขัดแย้งนะกับคนใกล้ๆตัวในการทำงานบริษัทงานองค์กรเรียกว่ามีคนพยายามยุแยงให้เกิดความ เข้าใจผิดกันนะงานมักจะติดขัดล่าช้าอยู่นะครับ เรื่องของการเงินครับ ถือว่าการเงินก็ยังหาได้ปกติ เพียงแต่รายจ่ายมันเยอะนะครับ มีคนขอความช่วยเหลือการเงินอยู่บ่อย มีเรื่องของหนี้สินด้วยนะครับ บางครั้งมีคนมาขอ ช่วยใช้เงินด้วยนะครับ ต้องระมัดระวังวางแผนให้ดีครับ การเงินมักจะมีปัญหานะครับ การใช้เกินตัว เรื่องของความรักครับ จะเป็นความรักที่รักแบบรักห่วงๆนะครับ ใครที่โสดก็เป็นเลขที่ทำให้คุณเจอแต่ความรักที่ไม่ใช่รักแท้นะ มีปัญหากันในระยะยาว ใครที่มีครอบครัวคนรักอยู่แล้วก็คือว่าจะทะเลาะขัดแย้งกันอยู่นะหรือว่าเรื่องของการเงินในครอบครัวนั่นแหละครับนะว่าเลขคู่ 2772 นี่ เป็นเลขที่ไม่เหมาะไม่มงคลนะครับ ใครมีก็ควรจะทำบุญเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเลือกได้มีวิชาโหราศาสตร์ความรู้เนี่ย เราเลือกที่จะวางแผนนะครับ เรื่องของเบอร์เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ทะเบียนรถแล้วก็ทะเบียนบ้านได้นะครับ